กินผลไม้ กินผลไม้อยู่
ของของ
ขอบคุณค่ะ
ข้างหลังข้างหลังด้วยก็เลย
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมีผลไม้
แอฟขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่พอบอกนะคะ
ขอบคุณ
เตรียมไว้ วันนี้มาเองเลยค่ะ
วันแรกมาวันนี้มาเพราะข่าวพ่อผัวเป็นผู้ชายเคียงข้างพี่แอฟ จริงๆ
ใช่ใช่ไม่ได้มีใครมาเพราะแอฟเลย
ก็ไม่เขาเขียนในข่าว
ไม่อันนี้ข่าวเป็นเป็นข่าว
เป็น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
พี่แอฟต้องดู
แอฟต้อง
ใจมาก
จริง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นพี่แอฟยัง
ไม่รู้ว่าตีกับวาวาใครจะนี่กว่ากันพี่แอฟคิดว่าตีกับวาวาใครจะนี่กว่ากัน เออคิดว่าวาวาเป็นผู้ชายหรือตีเป็นผู้ชายพี่แอฟต้องคิด
ผู้ชายที่ยืนข้างแอฟ
ไม่รู้ว่าตีหรือวาวาไง เออแต่พี่เปิ้ลก็กำลังให้พี่เปิ้ลเลือกอยู่ว่าของใคร
คราวหน้าขอกิฟต์วาวามาติดตัวหนึ่ง
เคียงข้างอยู่ อืม
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้เต็มที่พี่แอฟเป็นกำลังใจให้
ค่ะให้พี่ก็ถ่ายรูป
นี่พี่พี่เขามีไฟ
นี่แอฟแอฟแอฟ
ฮะ